อ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนซัมลี่นะคะ
ยังไม่เย็นนะ
แล้วก็ เขาเรียกว่า สิบเอ็ดนาฬิกาครึ่งแล้วนะคะ ใกล้เที่ยงเนาะ นะคะก็ทีมงานนะคะ
ตอนนี้เรา
ก็ทำงานรอลุงช่างนะคะ ลุงช่างไปซื้อของนะคะ
เที่ยงกัน
เนื่องจากว่าไม้ป่าเชื้อราหมดนั่นเองนะคะ
ช่างดำลุย
อ่าแล้วก็วันนี้ลุงช่างบอกว่าจะก่อบล็อกด้วยนะคะด้านล่างด้วยนะคะ
เราจะเข้าได้หรือเปล่า เข้าได้หรือเปล่า
อ่าเหลือประมาณอีกสักห้าสิบก้อนนะคะ ก็จะมาใส่ทรายรอก่อนนะคะ รอเตรียมผสมปูนนะ เอฟ ซี นะให้ลุงช่างก่อเนาะ ดูทีมช่างทำงานไปก่อนนะคะ
มาลุ้นกันนะว่าที่ช่างดำปรับนี้จะเข้าได้พอดีเป๊ะหรือเปล่านะ นี
เอามาก่อนตอนนั้นน่ะ
่ นี่ต้องปรับกล้องกันนะ ขึ้นบันได เอาเอาให้ได้มุมก่อนเออ นี่นะก็จะเห็นภาพตอนขึ้นบันไดนะฮะ
เฮ็ดคือส่งข้าวแท้
เตรียมขา
ฮะ
เตรียมขาตัวนี้
มันขาดบ่
เอาขึ้นมาด้วยนะ
เอาเจ็ดสิบสามจุดห้า
ร้อนนะอากาศ
แต่รับเมียนมันคนละมันคนละโตหมดเลยนี่
ก็ไหนนี่
สามตัวเจ็ดสิบสี่หมดเลยนี่นะ
เจ็ดสิบสี่มันบอก
เออ โอ้ย น้องเอ้ย
เข้าไปได้เหรอ เข้าไปได้หรือสั้น
ตัวนี้ก็เจ็ดสิบสี่นี่
เฮ้ย
สั่งเท่าไหร่สั่งเท่าไหร่เมื่อกี้
เจ็ดสิบสามจุดห้ากับเจ็ดสิบสามจุดเจ็ด
สั่ง
อุ้ยตาลายบัว
โอ้ย น้องเอ้ย
เอา ลงลงนะ
เราจะบ้าตาย
โอ้ยเบื่อเด้เนาะ
คอยละเบื่อเจ้าไม่เจ้าเบื่อหอย
โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้โอ้ยต้องแก้ความผิดพลาดก่อนบ่ได้แล้ว
จะรอดจะรอดหรือเปล่าคู่นี้
มันบ่ผ่านได้นี่
คนละเมื่อย
คู่นี้จะรอดหรือเปล่าวันนี้
ดีที่มันบ่ขาด มันเกินนี่ว่าอยู่ไหน
พี่พี่ตายหน่อยพี่ไม่เสร็จง่ายหรอกเนี่ย
ฮะ
ลุงมายังไม่เสร็จหรอก
นั่งอยู่หันละอย่าป้องบ่ต้องมาแก้ความผิดพลาดก่อน
เออ
โอ้เจ็ดสิบสี่ดิลูกตาบอดออกมา
สองสองคนนู่นเจ็ดสิบสี่อ่ะ
โอ้ย เอ้ามันเกินเลยโอ้ยเกินโอ้ยสงสัยลืมล็อกนี่
สงสัยลืมล็อก ขีดเส้นอยู่เนาะเมื่อกี้
ก็ขีดขีดเส้นอยู่ใช้ขีดผิดมั้ง
อ่ะข้างบนก็เป็นบ่าวมืดนะคะนี่นะ
เอาได้ไหมได้ไหมถ้าไม่ได้จะได้ไปเปลี่ยน
โอ้ยไม่ต้องเปลี่ยนหรอกของง่ายๆเดี๋ยวนี้เขาก็ทำกัน
บ่าวมืดอยู่ด้านบนนะคะข้างล่างนะคะตัดเหล็กก็ช่างดำ
นี่ ไม่ต้องเปลี่ยนนะของง่าย
อ่ะมีแต่ช่างเลยนะคะ
แก้ก่อนแก้ก่อน
ลุงช่างฝากงานไว้ไปซื้อของ
ๆแก้ก่อนไป แก้ก่อนแก้ก่อน
อืม ทำอะไรที่ผิดพลาดไปเราต้องแก้
เอ้าใครมา รถแดง
ไม่รู้ครับผม
อืม
คุณไหม
แทนที่จะมาหนีบกับ
อืม
ไม่คุณ
เครื่อง
ไม่
โอ้ย
อ่าเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าช่างดำจะตัดเหล็กท่อนนี้นะใช้เวลาไปกี่นาทีนะ
ไว้วัด
<laughs>
เพราะตอนนี้ก็ปาไปสามนาทีแล้วนะ นี่
โอ้ย
บ่าวมืดก็รอไป
เอาทีละตัวก่อน
เบี้ยรู้ที่เจ้านี่เนาะ
อันอันเมื่อกี้นี่วัดเท่าไหร่
สรุปแล้วงานจะเดินหรือเปล่านะ
อันนี้มันก็เจ็ดอยู่เด้
เจ็ดสิบเท่าไหร่
เจ็ดสิบสามจุดเจ็ด
เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดจังดีดูนี่
ตัวนี้
เจ้าวัดอีด้านหนึ่งเอาจะตัดเอียงเข้าบ้านน่ะนะ
เอาแล้วเอาแล้ว
โอ้สงสัยมันเอียงว่ะ
เจ็ดสิบสี่วะ
มันเอียงมันเอียง
โอ้ย
เอาครับตอนนี้ผ่านไปสี่นาทีแล้วนะช่างดำยังไม่ไปไหนนะครับผม
อ้าวบ่เป็นหยัง มันไม่ได้อยู่ความผิดพลาดอยู่ที่เฮามันอยู่ที่การ
โตโยเข้าโตโยเข้าเจ้าน่ะเจ้าวัดเท่าไหร่
หืม เจ็ด เจ็ดสิบ สามครึ่งเจ็ดสิบสามจุดห้า มันเอียงหั่นละ เบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
ตัดก่อนตัดก่อน
เอา
แก้ใหม่ก่อน ตั้งระบบค่อยดี
วางอะไรตั้ง วางอะไรตั้ง
อ๋อเอฟ ซี มา
วางอะไรตั้ง
โอ้วางไม่ตั้งเนาะตั้งนี้มันเนาะ
จะเป็นจังใดจะเป็นจังใดนี่
เออบอกค่อยเนี่ย ค่อยจุดอยู่
จะได้หรือเปล่า
บ่ต้องวัดตัดไปหน้าใบหนึ่ง
ไม่วัดมันเพื่อความแน่นอนเนี่ยเป็นหยัง
ของพี่แอนนะอาทิตย์หน้านะเอามานะ
อืม
อาทิตย์หน้าเอามานะเอามาอาทิตย์นี้ไม่ทัน
อ๋อแคปบอก อืมอืม
เอาผ่านไปห้านาทีแล้วพี่ดำยังไม่ได้เลยอ่ะ
ปุ๊บไปเด้อพี่น้องเลย
เอาแล้วบ่าวมืดนอนหลับแล้วพี่น้อง
อย่าเฝ้ามาท่วงนะ
เร็วๆเป็นยังไงนี่นะวาย
รอช่างดำตัดเหล็กนะฮะ
โอ้
มืด
อ่ะบ่าว
คำแม่นนาที
ก็รอนะผม
มืดนอนเลย
ก็ช่วยกันจ้าเหมาจ้าเหมาเนาะ
มืดก็รอรอเลยเลย
พูดแล้วเนาะทุกเจ้านี่เนาะ
แล้วเด้งผู้อื่นนะ เอาเด้งผู้อื่นนะนะ
<laughs>
มาครับ
คนรอเชื่อมนะหลับแล้ว
มันยังได้ที่เลย
เร็วๆแน่เร็วๆแน่อืม
เฮ็ดเอาเฮ็ดเอา ไม่ต้องมาฮือมาห้าดอก
เดี๋ยวผมไปอยู่ในห้องแอร์รอนะพี่ดำ
อย่าโกงเด้อ อย่าโกง
โอ้ เป็นไง
เออ ก็ดูช่วยหน่อยสิ
เอาลองดู
อันนี้มีหยังบ่เบิ่งซอย
ตัดไปตัดมาเดี๋ยวสั้นกว่าเดิมนะคอยดู
ตัดว่าให้มันถึงวิธีมันตัดเดี๋ยวไหนก็บอกแน่
วัดมังกรไปส่งมา
จะถูกไหม
วัดมังกรความชั่วไปมาส่ง
โอ้ไม่ได้ขึ้นสักทีพี่ๆเอ้ยหกนาทีละ
ไอ้มันคือเบี้ยวแท้
ฮะ
จะได้หรือเปล่า
อะไร
พี่มา
เออมาครับไม่เป็นไรปะเจ้าก็ไปแม่
ได้อยู่ป่ะ
เจ้าก็ไปเลย
ค่อยบุญไม่เก่ง
ยาวกว่านิดนึงบ่เป็นหยัง
ไม่เป็นไรไปเลยพาตามสวนเลย
บอกทางนี้มันมันมันจะเบี้ยวนี่
ย่าป้าบอกให้ไป
บ่เป็น
เอา
เจ้าป้าบอกให้
หยัง
เอา
เจ้าไป
เอาเหรอ
ค่อยมาทางนี้
ก็เอาเด้อ
ตัดเล็กค่อยๆกินแหมอย่าไป
โอ้ยดู
ไปว่าจะตักซ้ายนะ
เหยียบบันไดจะหักแล้วนะฮะ
แป๊บเดียวเขาไม่ได้นานเดี๋ยวพาเขาไปบน
เอา
ที่ตัวใดนี่
ปุ๊บมันก็มีเก่ง
แกสุดพี่
โอ
ที่มาตามเห็นบอกไม่เก่ง
เอ้อแกกลางกันละ
เป๊ะนะฮะเป๊ะเป๊ะได้อยู่อันนี้
แม่นอยู่หันน่ะ แกแกทั้งพี่
พาเขาไปไหว้เลย
มันละแกกลางมันละ
ป้าบอกว่าพี่แอนเลยพี่แอน
เขียน
มืดบอก นะมาเดี๋ยวทำเดี๋ยวตัดเองแล้วกันนะ
เอามาตัดที่จิโก
โอ้ โอ้เป๊ะเลยเป๊ะเลย โอ้ได้การได้การ ตัวต่อไปตัดรอเลยพี่
อันนี้อีหยังบ่ยอมข่มขืนเลย นี่แต่ละม่อมละม่อมอย่างเดียวนะเจ้านี่
เอา ตัวแรกนะผ่านไปเจ็ดนาทีแล้วฮะตัวที่สองมา
เจ็ดสิบสามจุดห้าเด้อ
เอาจุดห้า เมื่อกี้ขึ้นไปดิ เอาเจ็ดสิบสามจุดห้ากับจุด
เห็นสามสิบสามสิบสามสิบสามเอ้ยเจ็ดสิบสามจุดห้าจุดเจ็ดตัวเนี่ย
จุดเจ็ดบอก
ตัวตัวของเจ้ากำลังจะตัดอ่ะจุดห้า
จุดห้ากับจุดห้า
เออ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้นะก็ฝากเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม
เนาะ ความถูกต้องก็คือข่อยนี่แหละเป็นคนตัดนะ
สวัสดีครับ
เนี่ย
ความผิดก็อยู่ที่ข่อยนี่ข่อยยอมรับ
จะถูกจะผิด
เพราะว่าเพราะว่า
จะถูกจะผิดกันอยู่ที่เจ้า
เออเพราะว่าข่อย
เพราะเจ้าเป็นคนตัด
เอาว่าง่ายๆถ้าข่อยขาดประสบการณ์ บ่มีบ่มีบ่มีเนาะ
โอ้
เอาพี่มืดเอาลองเข้าป่องดู มันสิพอดีอยู่บ่ เออมันพอดีโอเคเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้จะต้องขออนุญาต จบคลิปนะครับ สวัสดีครับความผิดพลาดมันอยู่ที่ผมเองนะครับ มันต้องให้คำชี้แนะจากผู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับการแบบนี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ถึงแม้จะผิดพลาดแต่ต้องลงให้สวยๆ
นี่
มันเบี้ยวมันเบี้ยวแล้วด้านหน้าแม่
มืดขยับมาอีกได้ไหมมันช่องไม่เท่ากันอ่ะ
นี่มาเข้าเลี่ยมประตูกลางๆนี่นะบ้องปิดนี่
ไอตัวนี้เอามาซ้ายอีกหน่อยนึงแล้วก็ตัวตรงกลางเอาขยับมาอีกครับ
ว่าเป็นไง
ครับ วัดเลยก็ได้มันจะได้นี่
อ้าว คิดมือนี่ดีกว่า
พี่ติ๊กกี้มาถึงตอนไหน
ใกล้จะถึงแล้ว ตอนนี้แวะซื้อพวกอะไรนะ ป้าบอกจะตำ ซื้อเส้นมาตำมั้ง
อืม
อ่ะนั่งนี้ดิ
วันนั้นเออวันนั้น ตอนนี้ป้ากำลัง กินตำมะม่วงอยู่
อืม
วันนี้มีทั้งมะม่วง มีทั้งมะกอก
<laughs> เอามาเงกด้วยไหม
อยากจะกินอะไร
กินมะกอก
มะกอกก็มี
เอามากินหน่อยสิมาสับมากินหน่อย
<laughs> ให้ถ่ายคลิปแปดนาทีก่อน เจ้าของเมื่อยบ้า
โอ้ยขี้เกียจเนี่ยปุ่นท้องอย่างห้างให้เนาะ
โอ้ย
เจ้าของ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย เพจเสียงน่ารักนะเจ้าของ
เมียใครมา เมียใครมาเนาะ
เอ้า มาแล้ว เราก็มนไปแล้วก็เราก็มนไป รถนั้น โอ้ยรถนี้ไหม ก็จอดจีดเอะ
ทำการรอคุณช่าง
พวน
ใหญ่ Channel โอ้ยว่าน้ำสั่งมีระดับนี่เนาะแต่แม่มันนานเนาะ เร็วๆเนี่ยเป็นหยังอยู่นี่ ไม่รู้จักเนี่ยเวลาเวลานี่ ไปพี่โก เดี๋ยวพี่จิโกวัดให้ผมนะ ใช้จะรับเม็ดอะไรอันน่ะ
อยู่ในดากเจ้าของกับตะลับเมียด พูดตะลับเมียด มาแย่งคนอยู่ข้างบนนี่บัดเนี่ยอ้าว
อ่ะ วัดให้ผมด้วยพี่จิโก มามามา งานเมาด้วยครับ อยู่ในเม็ดงานรายวันนะครับ โอ้ยเดี๋ยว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 เข้าเข้า โอ้ยรอบโอ้ยจะเป้า ห่วย
ว้าวดูเลยนะ
เกือบกระโดด
ว้าวดูแหละ
โอ้ยโน
โอ้ไปดู
โดนเขาแล้วไงล่ะ
โอ้ไปดู
โอ้บอกว่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
คือบอกกระโดดลงมาแต่สันเทิงผูก
เอาโลดเอาโลดอันเนี้ยมันดีนะเอาโลด เจ้าแม่นอยากบีบแท้
โดนแล้วเป็นไงล่ะ
โอ้โหนะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะใครโดนเอ่ย
โดนแกล้งแล้ว
ช่างดำโดนแกล้งบ่ อืมอ่ะ นี่ค่ะลุงช่างก็กำลังไปซื้อของอยู่นะคะ เมื่อกี้ก็พา เอฟ ซี ไปไหว้ขอพรเอ้ยมาแล้ว
มาถึงแล้ว
ขวัญใจจิโกมาแล้วครับพี่น้องโอ้ขวัญใจจิโกมาแล้ว
บ้านลุงสวย
โคตรนะพี่น้อง
หมู่หมู่บ้านมาดาม
เออ
หมู่บ้านมาดามจะต้องมาใช้บริการหรือเปล่าเนาะ
เออ
พี่แอนจองก่อนเลย
ไอ้
โอ้ได้เลยนะนี่
อ่ะเนาะ
ได้เลยใช่ไหม
เอา
คือมันเป็นรูป
อ่ะ
จับกล้องตามล็อกเลย
เป็นร่างแล้วมันสวยนะ
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ
ตามล็อก ตั้งอ่ะ
ตุกตุกกี้มาถึงถึงกับอึ้งเลยนะคะ
ใช่ใช่โอ้สวยเลย
อึ้งในความสวยเลยนะฮะจาก
เอาไป
ของบ้าน
ถามที่เลย
อ่ะเนี่ยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ